สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมเหมือนเดิมปาล์มสามบาทห้าบาทกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมครับที่เชลซีครับมีโปรแกรมเปิดบ้านพบกับทางเบรนท์ฟอร์ดครับโดยจะลงสนามกันในค่ำคืนวันพุธครับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับก็แฟนเชลซีนี่เงียบเหงาไปประมาณหนึ่งสัปดาห์เนื่องจากในช่วงก่อนหน้านี้ครับจริงๆเชลซีมีโปรแกรมต้องเล่นกับแมนยูไนเต็ดแต่ว่าถูกเลื่อนออกไปเนื่องจากแมนยูไนเต็ดมีโปรแกรมเล่น เอฟ เอ คัพกับทางไบรตันนะครับก็เลยทำให้แฟนเชลซีเนี่ยเรียกว่าได้พักกันมาเต็มๆหนึ่งสัปดาห์นะครับก็เดี๋ยวจะมีลงเล่นกันในค่ำคืนวันพุธนี้นะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ line up ที่คาดว่าจะลงสนามรวมไปถึงนะฮะฟันธงลงสกอร์จะเป็นอย่างไรติดตามได้เลยแต่ก่อนอื่นนะฮะขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับดูฟุตบอลดึกๆแบบนี้แนะนำให้ซื้อติดตู้เย็นเอาไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง Suzuki Swift จี แอล Next ครับ Next to the Edge ครับใครอยากจะมองหารถยนต์สักคันหนึ่งนะฮะอยากจะไปลอง Test Drive นะครับไปกันได้เลยที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับอ่ะไปดูสภาพความพร้อมกันหน่อยครับแถลงข่าวของแฟรงค์แลมพาร์ดเมื่อตอนประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะฮะหลักๆเลยครับข่าวร้ายนะฮะโอ้ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนั่นก็คือรีซเจมส์ครับมีอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงและต้องพักไปจนจบฤดูกาลเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เกมนี้ครับที่รีซเจมส์ลงเล่นไม่ได้ เกมนัดที่เหลือในพรีเมียร์ลีกรีซเจมส์จะลงเล่นไม่ได้อีกเลยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายที่เป็นอาการบาดเจ็บเดิมที่รักษาไม่หายนะสำหรับทางรีซเจมส์ก็ดีแล้วครับพักไปเลยเพราะว่าอาจจะว่าไปในซีซั่นนี้ก็หลายคนก็แทบจะ skip อยากให้ข้ามไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรีซเจมส์เล่นไม่ได้ขณะที่เมสันเมาส์ครับอาการที่กระดูกเชิงกรานกลับมากำเริบอีกแล้วแล้วก็แฟรงค์ลัมพาร์ดบอกว่าน่าจะต้องผ่าตัดซึ่งก็คาดว่าน่าจะพักประมาณสี่สัปดาห์ขณะที่ไคฮาแวร์ตซ์ครับยังมีปัญหาที่หัวเข่าเล็กน้อยก็น่าจะกลับมาลงซ้อมได้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นั่นแสดงว่าไคฮาแวร์ตซ์ก็อาจจะไม่พร้อมด้วยนะครับก็ตัวอื่นคาริดูคูลิบารีก็ยังเจ็บอยู่นะครับอามาโดโบรยาก็เจ็บพักยาวฉะนั้นริชเจมโบยาคูลิบารีและเมสันเมาส์จะลงเล่นไม่ได้นะครับก็สิบเอ็ดตัวจริงที่คาดครับเชลซีประตูน่าจะเป็นเกป้านะครับแบ็กซ้ายเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเบนชิเวลนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้แบนในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ไม่เกี่ยวแล้วตกรอบไปแล้วด้วยขวาเนี่ยสื่อเขาคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเซซ่าอัสปลิเกตาเซนเตอร์ครับจะเป็นเวสลีย์โฟฟาน่ากับบาดัวเบเดชิลนะเตียโกซิวาก็อาจจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกลางก็โควาซิชเอนโซแล้วก็กองเต้แนวรุกเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเจาฟิลิกราฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็มิคไคโลมูดริกนะครับอาจจะเป็นมูดริกยืนทางซ้ายเจาฟิลิกยืนตรงกลางแล้วก็สเตอร์ลิงยืนทางขวานะครับเพราะฉะนั้นผมว่า line up อาจจะไม่หนีจากนี้แต่ถ้าถามว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดไหนนะครับผมว่าแบ็คขวาเนี่ยอัสปลิเกต้าเราไม่เห็นนานก็อาจจะสตาร์ทจากการเป็นเทรเวอร์ชโลบานะครับหรือว่าเซนเตอร์อาจจะได้เห็น เวสลีย์โฟฟาน่ายืนคู่กับทางเตียโกซิวาก็เป็นไปได้แต่กลางไม่น่าเปลี่ยนครับโควาซิชเอนโซกองเต้ส่วนแนวรุกครับคาฮาเวสก็น่าจะลงเล่นไม่ได้เฟลิกมูดิกแล้วก็สเตอร์ลิงผมว่าอย่างถ้ามีเซอร์ไพรส์ก็อาจจะเป็นมาดูเอเก้ซึ่งก็แทบไม่เห็นเลยในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดครับ สภาพทีมตัวเจ็บก็มีปอนตุสเจนสันเซนเตอร์แบ็กเจ็บแล้วก็คริสโตเฟอร์อาเยอร์นะฮะเซนเตอร์แบ็กอีกคนก็เจ็บนอกาดต้องเช็คฟิตนะครับก็เกมรับเนี่ยบางทีเขาใช้อีธานพินอกกับเบนมีซึ่งคู่นี้ถ้าจำกันได้ตอนเจอกับเชลซีในเกมนัดแรกที่ Gtech Community Stadium บ้านของพวกเขาเนี่ย โอ้เชลซีก็เจาะยากเหมือนกันนะครับหลักๆยอนวิซ่าก็น่าจะกลับมาแทนที่ของเอ่อเควินชาเด้กองหน้าดาวรุ่งที่เกมนัดที่แล้วได้ลงเล่นเป็นตัวจริงซึ่งก็ไม่รู้เอาลงเล่นทำไมนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยยอนวิซ่าแกโอ้โหเฉียบขาดอยู่แล้วเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยสิบเอ็ดตัวจริงเดาไม่ยากครับประตูดาบิดรายาขวาเนี่ยเป็นอารอนฮิกกี้ครับแบ็กสกอตแลนด์ซ้ายเป็นริโก้เฮนรี่เซนเตอร์อีธานพินอกกับเบนมีกลางครับจอชดาซิวาแฟรงค์ออนเยกาแล้วก็แมตต์แจนเซนแนวรุกมีแบรนด์เอ็มบิโมอีวานโทนี่แล้วก็ยอนวิซ่าดูแล้วผมว่าเบรนท์ฟอร์ดไม่หนีจากนี้ครับผมว่าสิบเอ็ดตัวจริงน่าจะเป็นแบบนี้เลยครับไม่ไม่เปลี่ยนแปลงจากนี้สถิติที่ผ่านมากันหน่อยครับเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยเก็บคลีนชีทนะฮะได้ห้าจากหกเกมในการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในทุกรายการก็คือหกเกมหลังสุดห้าเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดยิงเราไม่ได้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะฮะนั่นซีซั่นก่อนนี่ซีซั่นนี้นะฮะขณะเดียวกันครับเบรนท์ฟอร์ดไม่ชนะ ในหกเกมหลังสุดของพรีเมียร์ลีกจะว่าไปเชลซีเนี่ยเจอเบรนท์ฟอร์ดในช่วงที่พวกเขากำลังแกว่งนะครับในขณะเดียวกันครับ ถ้าเราแกว่งเนี่ยถ้าเขาแกว่งเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นสารส้มเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเราแพ้มาสี่เกมติดต่อกันนะฮะแล้วก็ไม่ชนะมาเจ็ดเกมติดต่อกันส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะฮะหกเกมหลังสุดพวกเขาไม่ชนะแล้วก็เป็นเสมอสามแพ้สามคู่นี้ไม่ต่างกันครับผีเน่ากับโลงผุขณะแต่ผมมองอย่างนี้ฮะผมมองว่า ช่วงหลังนักเตะเชลซีกับสภาพจิตใจด้วยนะฮะตัวหลักๆที่เจ็บอย่างพวกเมสันเมาส์รีสเจมเนี่ยผมว่าดูแล้วประสิทธิภาพเนี่ยโอ้โหในบ้านแทบจะเป็นสิ่งเดียวที่เราได้เปรียบเบรนท์ฟอร์ดขณะเดียวกันครับคุณอย่าลืมนะเบรนท์ฟอร์ดชุดนี้เคยปราบแมนซิตี้มาแล้วความน่ากลัวของเบรนท์ฟอร์ดเดาไม่ยากครับอีวานโทนี่นะฮะยูอันวิซ่าแล้วก็แบรนด์เอ็มบิโมสามตัวรุกเนี้ยเชลซีเคยเจอมาแล้วถ้าจำมาได้แล้วที่เดอะบริดจ์ด้วยเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่แฟนสิงห์บลูได้มีเยี่ยวเหนียวกันแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่ใช่เกมง่ายสื่อเนี่ยเขามองว่ามีโอกาสออกเสมอสูงซึ่งผมก็มองว่าเป็นไปได้แต่ในขณะเดียวกันผมบอกเลยครับความอันตรายของเอบิโมโทนี่และวิซ่า ผมว่าพวกนี้จะเจาะประตูเชลซีได้เพียงแต่ว่าเชลซีเนี่ยจะสามารถเจาะพวกเขาได้หรือเปล่าแล้วก็สามตัวบนเนี่ยผมบอกเลยนะฮะอาจมีเซอร์ไพรส์ได้เห็นคอนอร์กาลาเกอร์ด้วยซ้ำยิ่งถ้าเป็นคอนอร์กาลาเกอร์เชลซีกับการได้ประตูโอ้โหยุ่งยากมากจริงๆนะฮะถึงแม้ว่าประตูล่าสุดที่เราได้ก็คือจากกาลาเกอร์เป็นการยิงไกลก็ตามอ่ายิงฉลับก็ตามแต่ผมว่าตอนนี้สำคัญสุดๆคือสภาพจิตใจของนักเตะเชลซีอ่ะมันเตลิดเปิดเปิงไปหมดแล้วนะครับผมว่านักเตะเชลซีเนี่ยอยากจบฤดูกาลแล้วไปว่ากันใหม่จะมีนักเตะอยู่ไม่กี่คนครับที่ผมรู้สึกว่ายังยังเล่นแบบเต็มที่อ่ะเบนชิลเวลบาโนเบเดชิลเชลฟิลิกนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพของเชลฟิลิกกับการจบสกอร์ก็ดูเหมือนจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้น กลางของเชลซีเท่านั้นแหละครับที่จะพอสู้กับ สามแนวรุกของเบรนท์ฟอร์ดได้เอนโซกองเต้แล้วก็โควาซิชแต่ถ้าถามว่าในมุมหนึ่งว่าเฮ้ยเชลซีจะได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ หรือจะเก็บสามคะแนนได้จากใครผมมองว่าเอ็นโกโลกองเต้จะมีส่วนสำคัญนะครับผมว่า กลางของเชลซีเนี่ยถ้าสมมุติเราได้สามคะแนนเนี่ยเกิดจากกลางของเชลซีเลยที่ต้องโดดเด่นมากๆแล้วกองเต้เนี่ยขนาดเล่นกับลิเวอร์พูลเล่นกับทีมที่แบบพอลงเล่นเป็นตัวจริงอ่ะเราเห็นได้ชัดว่าเขามีคลาสที่เหนือกว่านักเตะหลายๆคนเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเชลซีเก็บหนึ่งแต้มหรือสามแต้มได้ผมว่าเกิดจากเอ็นโกโลกองเต้นี่แหละที่บิวอัพเกมก็เป็นไปได้ครับที่กองเต้อาจจะขึ้นไปยืนตัวบนไป support ทางเจาฟิลิก support ราฮิมเซอร์ลิงเหมือนแท็กติกก่อนหน้านี้ที่แลมพาร์ดเคยใช้แล้วก็กับเรอัลมาดริดแล้วมันเหมือนจะได้ผลนะครับซึ่งผมก็มองว่าถ้าเชลซีจะทำอะไรเบรนท์ฟอร์ดได้ก็น่าจะเป็นจากนี่แหละครับเอ็นโกโลกองเต้สำคัญมากครับเชลซีจะเน่าคาบ้านหรือจะมีแต้มผมว่าอยู่ที่เอ็นโกโลกองเต้และ ผมว่าตัวอย่าง เอนโซ ฟ ร์นันเดสกับ มาโตโคซิชต้องเป็นตัวคอย support กองเต้ในขณะที่กองเต้เนี่ยขึ้นไปเล่นเกมรุกคือคุณใช้กองเต้เล่นทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าคู่นี้ผมบอกเลยครับฟุตบอลเนี่ย การไร้กำลังใจหรือว่าแรงจูงใจเนี่ยภาษาภาษาบ้านเราคือแรงจูงใจสำคัญมากๆครับผมเชื่อว่า แฟนเชลซีจะได้เซ็งกันไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็ค่อยๆไต่ครับเก็บทีละแต้มละแต้ม ผมบอกเลยฮะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ห่างจากโซนตกชั้น แบบไม่น่าห่วงมากแต่อันดับตรงนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเบรนท์ฟอร์ดก็ยังมีความอันตรายในการโต้กลับนะส่วนเชลซีก็ยังได้เปรียบในการเล่นเป็นเจ้าบ้านอ่ะอย่างน้อยมึงเล่นให้แฟนบอลหน่อยผมเลยมองว่ามีโอกาสออกเสมอสูงครับถามว่าเกมมันจะเหมือนกับไบรตันไหมไม่เหมือนครับผมว่าไบรตันกล้าเล่นแล้วก็ไบรตันในบอลของเดซบี้เขากล้า pressing ด้วยขณะที่บอลเบรนท์ฟอร์ดจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ยังมีความเป็น เป็นบอลที่ยังมีความเป็นรองหรือว่าไม่ได้ไม่ได้เก่าประสบการณ์เหมือนจริงๆไบรตันกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นทีมเหมือนพี่ทีมพี่น้องตรงที่ว่าไบรตันมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมากกว่าเบรนท์ฟอร์ดเพิ่งมาเป็น น้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกที่ยังอาจจะต้องหาประสบการณ์มากขึ้นเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าเบรนท์ฟอร์ดยังอาจจะมีจุดอ่อนที่ ไม่เหมือนกับ ไบรตันเท่าไหร่นะครับคู่นี้มีโอกาสออกเสมอสูงครับผมว่าถ้าแพ้เนี่ยเชลซียิ่งวิกฤตเลยแต่คิดว่าอาวุธของอีวานโทนี่วิซ่า และเอบิโมยังทำร้ายเชลซีได้บางจังหวะเท่านั้น มันก็มีในช็อตที่เราได้เปรียบในการเล่นในบ้านแล้วก็ผมเชื่อว่าคลาสกองเต้จะยังพอช่วยประคองเชลซีได้คู่นี้ผมมองว่ามีโอกาสจบด้วยการเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งเป็นไปได้นะครับหรือศูนย์ต่อศูนย์ส่วนเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรครับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับคิดว่าเชลซีจะน็อกคาบ้านอีกหรือเปล่าหรือว่าจะสามารถเก็บสามคะแนนได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ